อ่า
ปูคะนมัสการค่ะปู
เจริญพรเจริญพ
บัดนี้ได้ยินไปบัดนี้ปู
ร ได้ยินได้ยินชัดเจนอยู่ทั้งเนี่ย
ชัดชัดเจนเลยนะคะเนาะ
เออได้ยินข่าวเจอ
ค่ะ ป้าดเลขเฮาเขาคักเขาเนี่ย
โทษกับเทียมนี่ ว่าเป็นยังไงเทียม
อันไหนเหรอครับปู
โทษกับเทียมนี่ว่าเป็นยังไงเทียม
อืมแสดงว่าของหนูห่างเนาะปูเนาะ
มัน เออ ผมยมบอกมาเขายินชัดเจนเยอะเสียงดังดีใช่ไหม
อ๋อ อันคนถึกน้ำลายบ่ล่ะครับปูงวดเนี่ย
อ้าวถือก็เจ้าถือก็บ้านนอกมักก็ถือบริยี่สิบสามสิบนั่นแหละวะ
อืม
ก็ถือหลายขึ้นแล้วหลวงปู่บอกถือหลายงวดเดี๋ยวนี้ตะกี้เจ๊แดงคนว่าอยู่นี่เนี่ย
ค่ะปู
เออตอนนี้เจ้าก็บ่โทรมาก็เลยบ่ได้เราเราบ่เราฟังไลน์เราก็เลยงวดหลายเจ๊แดงบ่ได้นี่ตะกี้เราก็โทรมาถาม ตอนนี้เราก็เลยบ่ได้ ไอ อันนี้เราก็เลยบ่โทรมาก็เลยบ่ได้บอกกับเราก็เลยบ่ได้บอกเราเสียน่ะ
เอาไปเดี๋ยวมาเข้าเรื่องเลยเนาะปูเนาะ
เนี่ย เลย มึงบอกถือ เรื่อยๆกูบอกคนถือเรื่อยๆอยู่พระเจ้าก็ถามท่านหลวงปู่ล่ะ มันบ้านใหญ่แต่บ้านนี้มันไม่เห็น มันเป็นพันกว่าหลังคาพอดีบ้านหลวงปู่อยู่เนี่ย
บ้านบ้านอีหยังก่อนครับปูบ้านหนองนาคำเนาะ
เอออยู่อำเภอหนองนาคำอยู่ใกล้ๆกับศรีบุญเลี้ยงนี่แหละทางศรีบุญเลี้ยงนี่แหละ
โอ้อยู่ไกลอยู่ตัวนี้
พุ่นน่ะทางพุ่น
บ้างบ้านนั่นอือลือพุ่นตัวนี้
อยู่อัน แล้วหนองบัวลำพูแล้วหนองบัวลำพูมานี่
อืม เป็น
เออมันอยู่เลยศรีบุญเลี้ยงมากับแมน
เลขปูนี่เข้ามาตลอดแต่เป็นเลขฝันเลขนิมิตมาค่ะปู
เออพวกเขาเขาตลอดเลขฝันเนี่ยคันเว้นงวดนึงเสียงวดล้มมันก็เขาคือเขาสินะ
อันนี้
เขาชุดถือเพิ่นแสนสองแสนก็มีแล้วคนเขาเจ้าถืออยู่อัน
ค่ะ
เพิ่นเป็นด็อกเตอร์เพิ่นอยู่นครสวรรค์เพิ่นถืออยู่นครพุทธงวดนี้เพิ่นก็ถือสองแสนบอกคนไป
ค่ะโอ้ยเนาะ
เออ ด็อกเตอร์แก้วน้องแก้วคนนั้นอยู่ในยูทูบ
โอ้ยเสียงหยังเนาะบาดนี้ปู
อ่าคนอย่างก็
อ้าวบาดนี้ งวดนี้เมื่อคืนฝันไปค่ะปู
สองสามมื้อค่อยฝันถึงที่มาบ่ได้ฝัน
อ๋อตอนนี้ยังบ่ฝันเนาะค่ะปู
เออบ่ได้ งวดว่างหันกับฝันต้องงวดแล้วล่ะฝันก็เลยมาบอกฝันเต็มใจเต็มใจต้องงวดเพื่อนตอนแปดศูนย์ ได้ตั้งแต่อัน
ค่ะ
ปั๊บออกปั๊บก็เลยฝันปั๊บเลยก็เลย อันว่าก็เลยบอกโยมฟังลูกหลานนี่แหละกูฝันว่าหลานนี่ละ
ค่ะ
กูฝันว่าปวกกัดแกนกู ส่วนซื้อแล้วได้ว่าแปดศูนย์เลยบางทีบอกเป็นหูใหญ่ๆเลยบางทีดอกปวกก็เป็นแปดหูก็เป็นศูนย์กูซื้อบนล่างนั่นแหละกูก็กวนบนนี่แหละผมดูกูซื้อเป็นไงบูเลยบางทีบอกหลาน
อื ม ค่ะ
เขาแบบนี้ในบ้านนี่ก็หลายอยู่เขา ซื้อน้ำเขาจะมือก็หลายด้วยผู้ซื้อวันคือผู้ซื้อแปดศูนย์ข้างบน
ปูปูเน้นแปดศูนย์เนาะ
เออแปดศูนย์เนี่ยแปดศูนย์น่ะนะว่าแปดศูนย์เนี่ยแปดสองก็จะบ่แม่นแปดสองออกยากเลขแปดสอง
ค่ะ แต่ว่าปูเน้นบน ค่ะปูบอกว่าแปดสองนี่เอามาเป็นตัวรองเนาะ
เออมันเป็นเลขออกให้แกน้อย อืม ขันแปดขันแปดสามบ่แม่นดอกเพราะว่าแปดสามออกดู
ค่ะ วันนี้งวดนี้บ่มีตัวเลข
มันเด็กแปดศูนย์ตลอดตั้งแล้ว
งวดนี้บ่มีตัวเลขฝากตอนบ่ปู
เออแปด เออแปดห้าก็ออกแล้วแปดสี่ก็เลขก็ต้องซื้อแปดสี่ออกดูบ่ได้ซื้อเลขแปดสี่ยัดกินรอดเลยต้องซื้อซื้อกับผู้บอกเลยบอกกับเป็นแปดสี่แล้วมันซื้อ
สงสัยปู ปูบ่ค่อยได้ยิน ค่ะ จ้ะ
มันออกยาก
วันนี้ อืม
นี่แปดสี่มันจะออกแค่แปดห้าแปด แปดสามแปดเนี่ยแล้วมันออกแปดศูนย์แปดหกมันก็ออกแปดเจ็ดก็ออกแปดเก้าก็ออก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่มันจะออกมันบอก แปดสี่นั้นมันออกเลยแปดสี่ก็ต้องซื้อแปดสี่นะไปกระทั่งก็ได้บอกกระทั่งอาจารย์ได้ก็บอกแปดสี่ก็ต้องซื้อเพราะเขาอยู่ที่แล้ว
ค่ะปู
มันบอกมักมันบอกแปดสี่เลย ว่ามันก็ว่าแปดขวบก็เป็นแปดหูก็เป็นศูนย์เป็นโอ้จะเป็นอย่างไรบ้างที่แบบ
ปู เนาะฝันแม่นค่ะอีหลีเด้เนาะปูเนี่ยโอ้ยสุดยอดเลย บ่แม่นวัดระเบิดแล้วบ่ปูคนลังเข้าไป
ไม่ แล้วว่าที่บอกตัวเดียวแล้วว่าที่บอกแปดศูนย์ตัวเดียวนะเลขมันบอกตัวเดียวเนาะก็เลยว่า เพียไว้ก็เลยเพียแปดสองไว้ผมบอก
ค่ะปูบัดนี้บัดนี้งวดต่องวดนี่บ่มีตัวเลขให้อัน
เพียไว้ผมว่า
เอฟ ซี เฮาจักคู่เนี่ยบ่ค่ะปู
อ้าว เลขกัน เลขพวกเลขเลขเนี่ยนอกนี่มันมันออกคนวันพุธถึง
ค่ะวันพุธค่ะปูหนึ่งมีนาวันพุธ
แม่นค่ะ
โอ้วันพุธออกวันพุธนี่ มันมักมีสี่ด้วยวันพุธ
วันพุธมักมีสี่
มีสี่บ่ค่ะปู
แต่สี่กับหกเนี่ยสี่กับหกเนี่ย
เฮ้ยหกนี่แม่นแล้ว
ตรงบนเนี่ยตรงนี้ตรงนี้สี่กับหก
ค่ะ
ตัวแต่เด็กตัวนี้ก็ตรงนี้สี่กับหกสองตัวเนี่ย
สามารถเอามาวิ่งในบ่ค่ะปูวิ่ง
บอสี่ก็ต้อง บอสี่ก็ต้องหกฮะ
เอามาวิ่งในบ่ค่ะปูสี่กับหก
เออวิ่งก็ได้สี่กับหกเนี่ยข้างบนเนี่ย
เนาะวิ่งสี่กับหก
เออมันเนี่ย อืมมีสี่กับหก
วันนี้บ่มีจะ
เลขวิ่ง
จับคู่ให้บ่ค่ะปู
ท่านเด็กกันดอกหลวงปู่เลขวิ่งหลวงปู่เลขสี่กับหก
ค่ะสี่กับหก
อืมข้างบน
ข้างบนนะ
บ่พลาดสี่กับหกตัวนี้สี่ยังเป็นหกยัง
บนเนาะค่ะปู
ตัวสี่กับหก
เป็นเลขบนแม่นบ่ค่ะปู่
อืม นั่น
วิ่งบนแม่นบ่ค่ะปู
สองตัว แต่ว่ากับสี่กับหก
อืมค่ะ ข้างล่างเนี่ยค่ะปู่มีให้นำบ่ค่ะข้างล่าง
นั่นละ เลขบนสี่สี่กับหก
ค่ะ
อืม
ปูบ่จับคู่ให้หนูจะคู่เนี่ยบ่
กับผู้ท่านได้รับท่านฝันนะ
บ่
อันผู้ฝันประกอบสี่ปกตินั่นเยอะ
ให้เอาเลขวิ่งไปก่อนเนาะปูเนาะ
แต่ที่มันจะบอกว่ามันถึงที่ วันที่หกกันอาจารย์ใดหลวงพ่อใดบอกไม่ที่กับหกต้องซื้อไว้รอดได้ข้างบนแต่ว่า อันพวกเก้าพวกอย่างนี้บ่แม่นดอกเพราะว่าหนึ่งก็เบิดแล้ว เพราะว่าสองก็เบิดแล้วก็เสียเด้อ สี่กับหกก็ข้างบน
ล่างนี่บัดนี้ค่ะปูมีบ่ล่าง
อืม ล่างออกสูงเนาะออกแปดสิบเนาะที่ออกต่ำด้วยล่างมันออกมาต่ำด้วยล่างเพราะว่าหันเลขหลวงปู่ว่าเลขบนมันออกกันมันออกต่ำมันออกอันหมดก้อนออกต่ำเลขบนเนี่ยออกสิบเอ็ดสี่หนึ่งหนึ่งมันก็จะออกต่ำเมื่อเก่าอะไรเลขบนเมือง
วันนี้ วันนี้สิตเนาะ
มันบ่ฮอดแปดฮอดเก้าเราก็อยู่ไม่ออกนี่ว่า ตามถอยเลขบน
วันนี้เลขล่างออกสูง
มันก็ออกต่ำเมื่อเก่าออกสิบเจ็ดมันก็ต่ำ
เลขล่างออกสูงแล้วลงต่ำไหมบอกปู
แต่เลข งวดนี้ก็จะต่ำ งวดนี้ก็จะต่ำเลขเลขไอ้เลขล่าง
ค่ะ
เลขล่างบ่ฮอดเก้าบ่ฮอดเจ็ดบ่ฮอดหกตอนนั้นบ่ไกลตอนนั้นเลขล่างต่างแต่
รู้จักหนึ่งมาหาสี่นี่นะปู
ออกแปดสิบแล้วก็ต่ำลงมา
รู้จักหนึ่งมาหาห้าบอกปู
เพราะว่าข้างบนในที่แน่ๆกับที่กับหกมันมีแค่งวดเนี่ยที่ยังได้ก็มีบ่มีตัวนึงก็ต้องมีตัวนึงจนได้ที่กับหก
อืมมาตรงกับอันนั้นตัวนี้
ออกแต่ทั้งสุดอืมแต่ว่าหลวงปู่ฝันก่อนว่าอีกสองสามมื้อเขาโทรมาไปฮะฝันดีแต่ว่า
ค่ะ ถ้าปูฝันแล้วให้ปูโทรหาในเด้อค่ะ
อ่ะ ก็ปัก เออแกยกโทรมาก็ได้แกคนก็โทรมาหาหลวงปู่หลายที่มาแต่ตัวที่ตัวอย่างนี้มาว่าภาคใต้ก็มีนี่
เอา
มาจากสุราษฎร์มาจากไอ้ชุมพรมาจากนี่บทแดนมาจากชลบุรี เพื่อมาฮอดพิจิตรก็มีนะ
โทรโทรมาบ่ค่ะปู
ที่โที่โลกก็มีโทรมา ในไร่หลวงปู่เห็นไร่มันก็ได้ว่าคนกำลังสร้างโบสถ์บ้านหลวงปู่กำลังสร้างโบสถ์กำลังเนี่ยสร้างเต็มโบสถ์อยู่
อืม บ่สร้างโบสถ์บ่เอางวดนี้ก็เอฟกันถือก็สิได้ช่วยกันผู้ละเล็กละน้อยตัวเนาะค่ะปู
เออจังว่าเฮ็ดไร่โยมเฮ็ดไร่ไปเลยถ้าหลวงปู่มาก็ได้เฮ็ดไร่ได้
ค่ะ
มันก็บ่เปลี่ยนเงินมันก็บ่เปลี่ยนเงิน
บ่เป็นหยังค่ะปู
บ่หาได้ถ่ายรูปถ่ายหยังส่งไปเบิ่งกันดอกของใหม่
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะ add ไลน์ไปอยู่
เออแต่ว่าตัวเอ็ดไลน์มาพวกกันเจ๊แดงอันนั้นมาไล่เราเฮ็ดงาน ใส่โทรศัพท์หลวงปู่กับผู้ตายส่งลูกฟังไล่ไปเบิ่งว่ามีวัดจังซี่จังซี่จังซี่นะหลวงปู่อยู่วัดป่า
ค่ะ
บ้านหลวงปู่มีสามวัด
โอ้แต่ว่าของของอ่าหลวงตานี่อยู่วัดป่าเป็นวัดป่าบ่ค่ะ
แม่น
เอาเลขเข้ามาจากงวดแล้วปูเลขฝันนี่เอาเอาให้หนูอีกจักรอบดูล่ะค่ะปู
วัดป่า ไอ้เรื่องฝันงวดใดงวดอัน
บ่แม่น
ต้องหัน
เขาเขามาได้จักงวด
ตั้งเข้ามาจากงวดแล้วค่ะตั้งแต่ปูเริ่มอ่าฝันนิมิตมาเนี่ยนะคะ
ว้าย นับงวดนี่หลวงปู่ว่ามันบักนี้สิบกว่าผู้แล้วแต่นับงวดที่เจ๊ตังเขาบอกอยู่นี่เจ๊ตังของผู้ไทยแต่ว่าเรา
ยี่สิบงวดเนาะปู
เราหัง บ่บ่เราหังบ่ โตมาแล้วสมมุติเจ๊ตังเราหาเอา
ยี่สิบ
หลายหม่องที่เราไม่หลายหม่องที่
ยี่สิบงวดยังไม่พลาดแม่นบ่ปู
อืมพอเราได้เลิกไปเพราะว่าที่มาหาอะไรเจ๊ตังกันกับอัน ไปเรียนบุญธรรมน้ำโชค
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะปูเดี๋ยว
บ่เรานั่นล่ะ
เออเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะปูเฮาบอกแน่นี่ก่อนอ่ายี่สิบงวด นับได้นี่ว่ามันยี่สิบงวดนี่บ่พลาดจักงวดบ่ค่ะปู
วันมาพลาดเอาสองสี่นอกสามตัวหาถึงที่สิ ตั้งแต่ผู้ใดจำออกหา สองหาสามสี่สามตัวก็มา อันหาศูนย์สี่ก็ถือสามตัว ก็มาแปดสามก็ถือ มันหลายงวดที่ยอมอีกหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกข้างบนข้างล่างก็ถือข้างบนข้างล่างก็จับมันยังได้แหละถือว่านี่ถือหลายงวดไปเรื่อย
อืม แต่ว่า
ยอมพูดถึงน้ำ
เคยเข้าบนเข้าล่างนั่นแม่นบ่ค่ะปู่
แม่นเคยเข้าบนขาล่างก็เคยเข้าบนขาล่างสิบหกสิบเจ็ดออกหนึ่งหกกับ หกหนึ่งก็ถือ ออกไอ้บอกเจ๊แดงก็บอกหกหนึ่งบอกหกหนึ่งบอกว่าออกกันแปดหกหนึ่งน่ะ
ตั้งแต่ปีกายจนฮอดปีปีนี้นี่ยังบ่หลุดแม่นบ่ปู่
แล้วก็ บ่ท่านนี่หลุดสามงวดซ้อนแล้วมัน
อ๋อ
งวดนี้สามงวดต้องหันเก้าสองงวดต้องบ่นี้ก็บอกย้อมมาก็แปดศูนย์แต่บ่ท่านบ่ท่านหลุด
จะเลยอุ้ย
คือสามงวดนี้ท่านหลุด
ค่ะ
ช่วงเข้าพรรษาเนี่ย หลวงปู่ถือฮอตลอตเตอรี่รถที่สองแต่ยิง
โอ้เนาะ บัดนี้งวดนี้
เยอะ
งวดนี้เอาเลขวิ่งไปแนมก่อนแม่นบ่ปู่
คนจ้า คน แตกมาวัดเบิด เครื่องบ้านหมดแล้วหลวงปู่ถือลอตเตอรี่วันที่สอง
ค่ะปู่งวดนี้ให้เอาเลขวิ่งนี่ไปแนมก่อนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวรอเอาฝันมาประกอบเนาะค่ะเนาะ
เออเออนั่นละเลขวิ่งน่ะเลขที่กับวิ่งที่หกขันไงตัวเดียวซะเลยก็ ก็มันก็ตั้งใหญ่ได้ดอกเสื้อหายไปสองตัวก็เลขที่ที่กับหก
จับคู่กันได้บ่ค่ะปู่
ข้างบน
จับคู่กันได้บ่นี่
ไอ้ฝันไอ้ฝันไอ้ฝันได้ที่กันไอ้ฝันว่า
ตอนนี้เอาเลขวิ่งไปก่อน
แต่เลขเก่งกัน หลวงปู่ก็ได้คำนวณหลวงปู่หลวงปู่เก่งเอาเลขคิดในในตัวหลวงปู่น่ะจับตัวนั้นตัวนี้มาใส่คิดไปพิจารณาออกว่าออกมาเป็นไรเรื่องใดสินะ
ค่ะ
มันจะออกมาเป็นลักษณะแบบใดมันจะออกมาลักษณะแบบใด
ค่ะ
เอองวดวันที่มันจะออกมาลักษณะแบบใดหลวงปู่ให้เลขวิ่งมันผู้นึงคนอยู่ผู้หาดใหญ่มันเพิ่นก็เอาแต่เลขวิ่งนั้นหลวงปู่บางหันหลวงปู่ก็บอกว่าเลขวิ่งข้างล่างแปดข้างล่างจะแบบ
ค่ะ ค่ะ
เลขวิ่งขบวนกับแปดก็เพิ่นก็แล้วก็ถือข้างบนทั้งถือข้างล่าง
อ๋อ
แล้วแล้ววิ่งเอาคนไทยเขาคนนั้นเราอยู่อันสถานีอันอันหาดใหญ่เราอยู่อัน
เอ้า ค่ะ
สุดทางหาดใหญ่รถไฟสถานีรถไฟที่นายทำงานหันนะ
ค่ะปู่เอาบัดนี้ตัวเลขก็ได้แล้วเนาะเดี๋ยวถ้าปู่ฝันจังใดเดี๋ยวหนูสิโทรอีกเนาะค่ะปู่
เออฝันเป็นไงสองสามหนึ่งเขาตัวมาใหม่จะได้ได้
ค่ะบัดนี้ปู่ปู่อ่าอวยพรให้ เอฟ ซี เฮาเนี่ยให้มีโชคงวดวันที่หนึ่งมีนาเนี่ยนี่ค่ะปู่
เออแต่ให้ อยากให้ ก็เดี๋ยวนี้หลวงปู่ก็ท่านในฝันดอกแต่ว่ากันฝันจะ ไปให้ญาติโยมถือทุกคนนั่นล่ะเออเป็นสะพานบุญให้ญาติโยมถือทุกคนผู้ใดถือมาก็ ก็ดีใจเบิดนั่นล่ะ งั้นเทวดาเนาะอยากให้ญาติโยมถือคนไหนดีแห้งให้เจริญรุ่งเรืองให้ธรรมะค้าขึ้นมาทุกคนนะอายุมันขวัญยืนมาทุกคนนั่นล่ะ
ค่ะ สาธุ
อืมเด้อ
ค่ะรบกวนปู่แค่นี้ล่ะค่ะ
เออจังได้ก็ให้เลขวิ่งไปก่อนแต่ว่าอีกสองสามมื้อก็ให้
ค่ะ
โยมโทรมาถามเบิ่งสินะหลวงปู่ท่านฝันเนาะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยว
งวดก้อนกับฝันต้องงวดละ
ปู่บึก
ฝันมือทั้งที่ละ
ค่ะเดี๋ยวอีกจักสองสามมื้อเดี๋ยวโทรไปเนาะค่ะ
เออ เจ๊เขาเราฝันพอดี
ปู่เนาะเอาคลิปนี้ก็ขอบคุณปู่หลายๆค่ะ
เออ อ่าเจริญพรเจริญพร
ค่ะ
ะ